ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ หลังจากเลิกงานก็พาเข้าสวนเหมือนเดิม วันนี้พามาดู ผลไม้ป่าครับ ที่เกิดเองตามธรรมชาติ เห็นไหมครับ ลูกยังเล็กๆอยู่เลย ต้นนี้ต้นดกมากนะครับ ที่บ้านเรียกมะขอ รสชาติเปรี้ยวครับ ไปยำกินกับ พริกน้ำปลา ใส่ปลาร้านิดหน่อย เกิดเองครับ เกิดตั้งแต่ ผมจำความได้ก็เห็นแล้วครับต้นนี้ ตั้งแต่พ่อแม่ มาทำไร่ทำสวน ต้นมันจะใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ ต้นมัน ต้นใหญ่ๆ ลูกดกครับ ติดลูกทุกปี รสชาติจะออกเปรี้ยวๆครับ มีเมล็ดข้างใน วันนี้ก็ มาเข้าสวนเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรทำ เลิกงานก็เข้าสวน ฝนก็ตก 2-3 วัน วันนี้ก็ตกครับ วันนี้ก็ตกปล่อยๆ ตกไม่แรง ก็พาเข้ามาสำรวจที่สวน เมื่อวานก็มาถอนหญ้าก็ ดอกกระเจียวก็เริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาดูดอกกระเจียว เมื่อวานเห็นอยู่แถวๆนี้ อยู่ที่ไร่นะครับ ออกยังไม่เยอะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว ดอกแดงๆนี่ครับ ก็ เริ่มออกแล้วครับ เริ่มเห็น ผลผลิตแล้ว ดอกกระเจียวอีลอกครับ อีลอกก็เริ่มออกแล้ว แต่ออกยังไม่เยอะ เห็นไหมครับ ดอกกระเจียวดอกเล็กๆ นี่ครับ แถวนี้ผมก็ปลูก ไว้เยอะเหมือนกันครับ ดอกกระเจียวมีทั้งกระเจียวหวานแล้วก็กระเจียวป่า นี่ครับพามาดูอีก นี่คือต้นแก่ของมันนะครับ ต้นกระเจียว ต้นแก่ของมัน ครับ นี่ครับ ต้นแก่ ติดง่ายครับ ปลูกง่าย ติดง่าย เริ่ม มีผลผลิตให้เห็นแล้วครับ เริ่มเห็นแล้ว นี่ครับ แบบนี้ก็ นะครับ อีก ไม่นานมันก็บาน ดอกมันก็บาน แต่จะยังไม่ทำอาหารนะครับ ระยะแค่นี้เรายังไม่ทำอาหาร รอให้ เป็นดอกกว่านี้ก่อน ดอกบานก่อนครับ ค่อยเก็บมาทำอาหาร เจออยู่ 3-4 ดอกครับ บริเวณที่ผมถอนหญ้านี่คือปลูกดอกกระเจียวหมดเลยนะครับ บริเวณนี้ เมื่อเช้าเข้ามาตัดหญ้า ที่สวนผักหวานเนี่ยครับ ตัดไปโดนต้นอีลอก ผมเลยหยุดเลย ผมไม่รู้ว่ามันเกิดแล้วครับ ผมก็เลยหยุดตัด ผมเลยไม่ตัด แถวนี้ผมคิดว่าจะตัด แต่ บังเอิญตัดโดนต้นอีลอกก่อน ผมก็เลยหยุด อีลอกก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ มาดูลำอีลอก ใครเคยเห็นบ้างครับ นี่ครับลำอีลอก ลำยังเล็กๆอยู่ครับ ยังไม่โต เพิ่งออกครับ บริเวณแถวนี้ผมก็ลงปลูกอีลอกแซมไว้ครับ มีทั้ง อีลอกแล้วก็ดอกกระเจียว แล้วก็มีเผือก ผมจะปลูกรวมกันเลยครับ ไม่รู้อยู่จุดไหนจุดไหนมั่ง นะครับ ต้นนี้ก็เริ่มยาวแล้ว นี่ครับต้นอีลอก ใครเคยเห็นไหม นี่ครับ ข้างในจะมีเมล็ดนะครับ ตรงนี้จะมีเมล็ด ถ้าเราปล่อยให้มัน โตให้มันสุกแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ครับ ถ้าเราจะกินก็กินต้นอ่อนนี่แหละครับ มันจะมี ระคายเคืองนิดๆ เราต้องปอกเปลือกออกแล้วก็ทำความสะอาด ครับ ไปดูคอกแพะกันว่าถึงไหนแล้ว น้องๆก็ให้อาหารแล้วครับ นี่ก็ 5 โมงเย็นแล้ว นี่เจ้าถุงเงิน ถุงเงินนอนหลับ <laughs> ถุงเงินหลับ ทำไร ถุงเงินทำไร ฮะ กินอิ่มแล้วก็นอน ถุงเงิน ไหนนมจืดอยู่ไหน นมจืดอยู่ไหน คอกแพะก็จะได้ประมาณนี้ครับ เครื่องมือผ่าไม้ก็เสียแล้วครับ รีบหน่อยก็เลยใส่ของเทียมมา ไปเปลี่ยนอะไหล่วันนั้น มันถ้าจะใส่อะไหล่ของแท้ต้องรอครับ รออีก 3-4 วัน ก็เลยได้ใส่ของเทียมมาใช้ก่อน ใช้ไปไม่นานก็พังอีกแล้วครับ วันนี้ก็เลยทำได้แค่นี้ครับ ทีแรกกะว่าจะผ่าไม้ระแนงฝามาทำคอก ก็ต้องรอซ่อมเครื่องอีก ถ้ามีฝาก็จะได้อยู่3ห้องครับ ทำเสร็จแล้ว เหลือแต่ระแนงฝาครับ เหลือแต่ระแนงฝา3ห้อง ทำคอกทำอะไรไว้หมดแล้วครับ วันนี้ตอนเช้าฝนก็ตกปล่อยๆมา เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถ้ามีเครื่องมือก็งานก็จะเร็วหน่อย แต่ตอนนี้เครื่องมือก็พังอีกแล้วครับ ก็ต้องได้เอาไปซ่อมบันไดก็ยังไม่ได้ทำครับ แค่ตี แค่ตัวแม่มันไว้ ยังไม่ได้ใส่ลูกบันไดเลยนะครับ ไม้ยูคาที่ซื้อมาก็เหลือแค่นี้ครับ ผ่ามันแล้ว ปัญหาคือเจ้าตัวนี้แหละครับ มันพัง มันเลยทำงานไม่ได้ เห็นไหมครับก็ต้องรอก่อนครับ รอแป๊บหนึ่ง วันไหนมีเวลาก่อนค่อยลงไปทำ ลงไปซ่อมมาครับ นี่คือไม้ยูคา ซื้อไม้ยูคามาผ่าทำไม้ระแนงครับ ไม้ยูคาซื้อมาเป็นตันครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอตัวเข้าไร่ก่อนครับ เข้าสวนก่อนครับ สวัสดีครับ